สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลอินโดนีเซียและเวียดนามกันนะครับ หลังจากที่วอลเลย์บอลสาวไทยเอาชนะอินโดนีเซียในแมตช์ที่2 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-15 25-12 และ 25-14 ในศึกวอลเลย์บอลหญิงซีเกมส์ครั้งที่31ครับ ซึ่งในแมตช์ต่อไปนะครับทีมสาวไทยก็จะเจอกับเจ้าภาพอย่างทีมชาติเวียดนามครับ โดยจะแข่งวันที่ 17 พฤษภาคม เวลา 17.00 น.นะครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลอินโดนีเซียและเวียดนามกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มกันที่คอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามกันก่อนเลยนะครับคอมเมนต์แรก ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียก็ยังไม่สามารถผ่านไทยไปได้ทีมไทยแข็งแกร่งขึ้นหรือทั้งสองทีมนี้อ่อนแอลง และก็มีคอมเมนต์มาตอบว่า อินโดนีเซียอ่อนแอเช่นกันเมื่อเล่นกับเวียดนาม และก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์ครับมาเมนต์ต่อว่า ทั้งสองทีมนั้นอ่อนแอ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ หวังว่าเวียดนามจะทำได้ดีมากกว่าฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียในการเจอกับทีมไทยพวกเขาแข็งแกร่งและเร็วมากๆและคอมเมนต์ของคนต่อมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่าเจอกับไทยแน่นอนว่ามันจะเป็นงานหนักของเรามันอาจจะเป็นการตัดสินเหรียญทองตั้งแต่รอบแรกเลยก็ได้นะอย่างไรก็ตามทำให้ดีที่สุดนะสาวๆทีมเวียดนาม ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ อัจฉราพรและชัชชุอรยังมีผลงานที่ยอดเยี่ยมในแมตช์นี้การโจมตีของไทยมันยากที่จะต้านไหวเพราะมันเร็วมากจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ การเสิร์ฟการบล็อกการขึ้นตีบอลทีมไทยแสดงให้เห็นถึงระดับที่แตกต่างมากๆกับทีมในอาเซียน ชัชชุอรน่ากลัวมาก ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า ไม่มีทีมไหนเอาชนะไทยได้หรอกนะ ไทยควรส่งทีมเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขัน เมื่อนั้นฉันคิดว่าทีมอื่นๆจะมีโอกาสคว้าเหรียญทองคอมเมนต์ของคนถัดมาครับบอกว่าผู้เล่นไทยมีความคล่องตัวที่สูงเลยนะหวังว่าเวียดนามจะทำได้ดีอย่างน้อย1เซตจากไทย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับคอมเมนต์เอาไว้ว่า ฟอร์มการเล่นของไทยในวันนี้มันจะสร้างความกดดันให้เวียดนามอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นการเล่นในบ้านด้วยหวังว่าทุกคนจะมีสมาธิที่ดีในการแข่งขันนะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ทันทุยและบิทเวนจะเป็นกำลังหลักที่จะช่วยทีมรวมถึงเกี่ยวจริงที่เล่นได้ดีเช่นกันเป็นกำลังใจให้พวกคุณสู้เพื่อชาวเวียดนามเวียดนามสู้ๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า ทีมไทยมีความเร็วและแผนการเล่นที่ดีเกมการป้องกันของพวกเขาก็ยอดเยี่ยมเช่นกัน เราควรยกเหรียญทองให้พวกเขาไปเลยดีกว่านะฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ทัดดาวและชัชชุอรมีบอลการเสิร์ฟที่ดีมากๆเลยนะหลายครั้งพวกเขาจะได้แต้มจากการเสิร์ฟเอส ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ มาตรฐานของไทยสูงมากและมีความสม่ำเสมอ ผู้เล่นชุดใหม่มีความแข็งแกร่งมาก และพวกเขาก็ชนะด้วยสกอร์ที่ขาดลอยเช่นเดิม และคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวเวียดนามคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า รอบชิงชนะเลิศเวียดนามปะทะไทยแลนด์ ความคิดเห็นถัดมาครับ เวียดนามต้องเล่นด้วยความละเอียด เรามีทันทุย เกียวจิง และบิทเทียน ที่มีความเร็วเช่นกัน หวังว่าเวียดนามจะสู้ไทยได้นะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ หวังว่าสกอร์ระหว่างไทยและเวียดนามจะดีกว่าฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียนะ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า มาเชียร์เวียดนามด้วยกัน พรุ่งนี้จะมีการแข่งขันที่น่าตื่นเต้น ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า ดูจากแมตช์นี้แล้วฉันก็สามารถเดาชะตากรรมของเวียดนามได้เช่นกัน คอมเมนต์ของคนถัดมาครับบอกว่า อินโดนีเซียคือเหยื่ออีกรายของไทยแลนด์ ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นต่อมาครับ ไทยเล่นอย่างนี้เวียดนามจะได้สักเซตไหม และคอมเมนต์ของชาวเวียดนามคนสุดท้ายนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า สกอร์ไม่ถึง 20 สักเซตอีกแล้ว ทีมไทยโหดร้ายจริงๆ มากันที่คอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลอินโดนีเซียกันบ้างนะครับ คอมเมนต์แรก ฉันยังภูมิใจในฮีโร่ชาวอินโดนีเซีย เชียร์ฮีโร่ชาวอินโดนีเซีย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า มันเป็นเกมที่ดีมากๆ อินโดนีเซียทำได้ดีในเซตแรก ที่สามารถทำคะแนนได้ไม่ห่างกับไทยมากนัก แต่สุดท้ายก็ต้านไม่ไหวในช่วงท้ายเซตแรก ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ฉันรู้ผลตั้งแต่ยังไม่เริ่มแข่งแล้ว อินโดนีเซียควรกลับบ้านได้แล้ว ความคิดเห็นของคนถัดมานะครับบอกว่าเกิดอะไรขึ้น พวกเราคงคุ้นชินกับความพ่ายแพ้แล้วสินะ การบล็อก การตีบอล รวมถึงเกมรับ มันทำให้รู้สึกว่าทีมชาติของเราเหมือนกำลังเพิ่งฝึกซ้อมกันอยู่ แม้ว่าผู้เล่นส่วนใหญ่จะเป็นผู้เล่นของโปรลีก ซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะอยู่ที่ระดับลีกอาชีพก็ได้นะ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า การออกแบบเสื้อไม่สวยเลยนะ ทำไมไม่ออกแบบเสื้อที่มีสีธงชาติร่วมอยู่ด้วย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ อินโดนีเซียสู้เต็มที่แล้ว ไม่มีใครอยากจะแพ้หรอกนะ แต่มันเป็นเกมที่หนักมากเกินไปของอินโดนีเซีย ทีมไทยก็ต้องรักษามาตรฐานของพวกเขาเช่นกัน ดังนั้นโปรดจงสนับสนุนทีมอินโดนีเซียต่อไป ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ทีมไทยแข็งแกร่งเกินไป อินโดนีเซียกลายเป็นทีมฝึกซ้อมให้แก่พวกเขา ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า ควรเปลี่ยนโค้ชที่ดีกว่านี้นะ เพราะตลอดทั้งเกมฉันไม่เห็นถึงการแก้เกมที่ดีของเขาเลย มันน่าผิดหวังมากๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ตามคาดไม่มีอะไรให้น่าตกใจ ฮ่าฮ่าฮ่าและความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ทำไมอินโดนีเซียถึงเสียแต้มง่ายขนาดนี้ ผู้เล่นหลายคนมีผลงานยอดเยี่ยมในโปรลีก แต่เมื่อเล่นในนามทีมชาติกลับกลายเป็นทีมสมัครเล่นไปได้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ เสื้อดูใหญ่มากๆ จนบางครั้งฉันคิดว่าพวกเขากำลังใส่ผ้าเช็ดตัวลงไปเล่น ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า อินโดนีเซียแย่ลงอย่างเห็นได้ชัด ครั้งนี้อาจจะต้องต่อสู้กับฟิลิปปินส์เพื่อเหรียญทองแดงอีกครั้ง ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ อัจฉราพรและชัชชุอรเป็นผู้เล่นระดับ high class จริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ วอลเลย์บอลหญิงอินโดนีเซียยังอยู่ห่างไกลมากๆกับไทย เราควรส่งผู้เล่นไปเล่นลีกที่ไทยเยอะๆนะ เพื่อจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ส่วนใหญ่แล้วความผิดพลาดจะอยู่ที่ตำแหน่งเซตเตอร์นะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ โค้ชไม่มีแท็กติกอะไรเลย เขาทำได้แค่ไม่ให้เสียแต้มมากเท่าเกมของฟิลิปปินส์กับไทยเท่านั้น ฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ โค้ชแย่ ความเหนียวแน่นไม่มี เหมือนนักเรียนเริ่มเล่นวอลเลย์บอล นี่เป็นคุณภาพของโปรลิก้าจริงๆเหรอ และความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า ทำไมวอลเลย์บอลของอินโดนีเซียไม่ฝึกสอนด้านจิตใจให้นักกีฬาบ้าง ในระดับอาเซียนคุณสามารถแพ้ให้กับประเทศไทยได้ แต่ต้องทำได้ดีกว่านี้ ไม่ใช่แค่ผู้เข้าร่วมเท่านั้น ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ดูเหมือนผู้เล่นจะไม่ค่อยมีความทุ่มเทในการเล่นนะ เพราะพวกเขาดูจะมีความสุขโดยการยิ้มและหัวเราะตลอดเวลา ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า เสื้อมันดูใหญ่เกินไปนะ เหมือนเสื้อในปียุค 90 เลย ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า โค้ชอ่อนแอ ผู้เล่นทุกคนอ่อนแอ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า ถ้าคะแนนแตกต่างกันมากขนาดนี้ ฉันแค่แนะนำให้เลิกเล่นมือถือ และทุ่มเทกับการฝึกซ้อมที่จริงจังมากกว่านี้ และความคิดเห็นสุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลอินโดในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ว่า เป็นไปไม่ได้ที่ทีมหญิงอินโดนีเซียจะชนะระดับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นับประสาอะไรกับระดับเอเชียที่สูงกว่า เนื่องจากกีฬาวอลเลย์บอลหญิงยังขาดการพัฒนา ความสามารถทั้งทักษะร่างกาย และความเป็นมืออาชีพของผู้เล่น และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามและอินโดนีเซียเพียงบางส่วนเท่านั้นนะครับ ที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ